นับเป็นช่วงเวลาแห่งความยากลำบากที่ทำเอาสมาชิกครอบครัวได้หมดถ้าสดชื่น ต่างก็เศร้าโศกไปตามๆกัน สำหรับการสูญเสียลูกน้อยในท้องของศิลปินสาวชื่อดัง เจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุหรือเจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นที่เพิ่งจะประกาศข่าวดีไปเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองหลังจากที่ก่อนหน้านี้นักร้องชื่อดังเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ออกมาประกาศข่าวดีกำลังจะมีสมาชิกใหม่ของบ้าน ตั้งท้องลูกคนที่สองไปหมาดหมาดแต่ล่าสุดวันนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบหก เจนนี่ได้ออกมาเผยข่าวที่สะเทือนใจคนเป็นแม่สูญเสียลูกคนในครรภ์หลังคุณหมอแจ้งผลอัลตราซาวด์ซึ่งเจ้าตัวโพสต์ภาพขณะนั่งอยู่บนรถเข็นของโรงพยาบาล มีสามี ยิว ฉัตรมงคล นั่งกุมมืออยู่ข้างๆ โดยเจ้าตัวได้ใช้พื้นที่บนช่องทางเฟซบุ๊ก แอดน้องเจนนี่ ได้หมด ถ้าสดชื่นเขียนข้อความบอกกล่าวข่าวคราวชวนใจหาย ซึ่งใจมีความว่าผลอัลตราซาวด์วันนี้ คุณหมอไม่เจอหัวใจน้องแล้วนะคะ เนื่องจากร่างกายของน้องไม่สมบูรณ์ค่ะ โชคดีนะตัวเล็กไว้มาใหม่นะ ลูกแม่จะรอนะ โดยหลังจากที่เจนนี่ได้โพสต์ข้อความดังกล่าว มีคนในวงการเพลง วงการบันเทิงและแฟนๆเข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้อย่างมากมาย